ก็ธาตุดินนะคะเด่นๆนะคะ มีดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ แล้วก็มีลมเมถุนตุลกุมนะคะ เอ่อไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ไม่มีธาตุน้ำเลยนะคะ แล้วก็มีวันศุกร์นะคะ แล้วก็เมถุน กรกฎ กันย์ ตุลแล้วก็พิจิกนะคะ แล้วก็มีธาตุดินกับธาตุไฟเอ่อแล้วก็ธาตุลมเท่านั้นนะคะ ก็จากน้ำไพ่นะคะ นี่ก็เรียกว่า เอ่อเขานะคะหงุดหงิดสับสนในตัวเองอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ดังใจนะคะห้าดาบนะคะหงุดหงิดหรือไม่ก็มีปากเสียงกันอยู่นะคะ ก็เรียกว่าณตอนนี้นะคะเขาก็ผ่านการทบทวนหรือตื่นรู้แล้วนะคะ Hermit เนี่ยนอกจากจะหมายถึงไพ่การทบทวนตื่นรู้แล้วก็หมายถึงพวกเอ่ออะไรที่แบบ จำศีลนะคะ Hermit เป็นพวกแบบอาวุโสถ้ามี Hermit ก็พวกแบบชอบเรียนหนังสืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าเขาตื่นรู้แล้วนะคะ ว่าที่ผ่านมากับการที่เขาโสดอิสระนะคะ ไม่ชอบผูกมัดนะคะ แล้วก็ทำให้มีปากเสียงกับคุณนะคะเขาเป็นคนในเครื่องแบบนะคะ แล้วก็ทำงานพวกการเดินทางนะคะพวกเอ่อขับเครื่องบินแอร์สจ๊วตโลจิสติกเซลได้นะคะ คนในเครื่องแบบทหารตำรวจนะคะ แล้วก็นี่คือราศีกรกฎนะคะสำหรับ เอ่อ Chariot นะคะ ก็เรียกว่าเป็นสายบู๊สายลุยค่ะ อะไรที่มันมีปัญหาเขาจะมาเคลียร์นะคะ เดินทางมานะคะก็ เอ่อจะมา เคลียร์นะคะ มาเอ่อทำให้มันกลับกลายเป็นครอบครัวมั่นคงเหมือนเดิมนะคะสิบเหรียญนะคะ การเงินหนึ่งแสนถึงสิบล้านนะคะ ก็ยังมีความรักให้กันอยู่นะคะสำหรับนี้ไม่มีมือที่สามนะคะ เพราะว่ามีแค่สองคนนะคะ The Lovers นะคะ ก็ยังรักและชอบอยู่นะคะ แล้วก็ justice นะคะ เรียกว่าเป็นคำตัดสินหรือว่าเขารู้สึกคุณคือคนที่ใช่ชัดเจนในใจแล้วนะคะ พิจิกก็คือเอ่อจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะสำหรับนี้คือเอ่อเคยจบไปแล้วก็จริงนะคะแต่มีแสงสว่างปลายอุโมงค์ค่ะเดี๋ยวจะมีการเริ่มต้นใหม่มา เอ่อพัฒนาความสัมพันธ์อีกนะคะ เป็นแปดเหรียญนะคะ มีความมั่นคงอยู่นะคะ ก็ช้านะคะ แต่ว่า ก็มาประจำสม่ำเสมอนะคะสำหรับสำรับนี้นะคะ ก็ยังเอ่อ เรียกว่ามีสี่ไม้ขึ้นมาก็มองได้สองอย่างนะสี่ไม้นี่คือเขานะคะ ก็เด็กกว่าคุณนะคะ Page of Swords นะคะ ก็เป็นคนที่นิสัยใจร้อนแล้วก็เอ่อมุทะลุนะคะ อาจจะปากเสียนะคะ เป็นคนพูดไวนะคะ หรือฉุนเฉียวง่ายนะคะ แต่ว่าอายุน้อยกว่าคุณก็เลยเป็น Page of Swords นะคะไพ่ดาบจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่เขารู้สึกหรือคิดนะคะ คุณยังเป็นที่หนึ่งในใจเขาตัวแม่ตัวมัมนะคะ แล้วก็คิดไปทางไปถึงแต่งงานนะคะ มั่นคงนะคะแต่สี่ไม้ในสำรับนี้ก็อีกความหมายหนึ่งก็คือ คุณอาจจะเป็นคู่ เอ่อทางจิตวิญญาณพวกคู่ twin flame ก็ได้นะคะสี่ไม้สองไม้อย่างเงี้ยสี่สี่สองสองอะไรพวกนี้นะคะหรือหนึ่งหนึ่งนะคะ ก็จากหน้าไพ่รวมก็เรียกว่าเป็นคนแดนไกลนะคะ แล้วก็เพราะไอ้ความที่เขารักอิสระมากเกินไปนะคะ ก็เลยเคยมีปากเสียงกันเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวกลับมาเป็นครอบครัวมั่นคงเหมือนเดิมนะคะที่จบไปแล้วก็จะได้เริ่มใหม่นะคะเพราะว่ามันมีแสงสว่างปลายอุโมงค์นะคะ แล้วก็ justice นะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ อะไรที่เขาทำไม่ดีกับคุณนะคะ เขาจะกลับมาพัฒนาต่อนะคะ แล้วก็ปลายทางได้เป็นครอบครัวกันนะคะจากหน้าไพ่รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ